ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมถาวร บอนสีนะครับมีบอนสีสวยราคาเบาๆครับมาแบ่งปันนะครับ ท่านผู้ชมได้เอาไปเลี้ยงกันนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบบอนสีนะครับวันนี้ มีราคาเบาๆนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับที่ 23 ของเดือนตุลาคมครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ หยุดทำการของไปรษณีย์ด้วยนะครับ ก็เปิดทำการวันอังคารนะครับ ก็เริ่มจัดส่งได้แล้วนะครับถ้าวันอังคารพรุ่งนี้นะครับ คนที่ว่า F ไปงวดที่แล้วนะครับถ้าเกิดสนใจ F ต่อก็ค่าจัดส่งก็ยังเหมือนเดิมนะครับ คืองวดที่แล้ว50 บาท สำหรับคนโอนนะครับ ก็สำหรับปลายทางก็70 บาทนะครับ ก็ F ต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ นี่ครับอันนี้เป็นเทพอัศรานะครับ เป็นบอนป้ายอันนี้ป้ายโหดๆเลยครับ นี่ครับ อยู่ในกระถาง5นะครับ เทพอัศราเป็นบอนกาบนะครับมีแข้งนี่ครับนี่ครับ กระถางนี้ป้ายเยอะมากเลยนะครับ แต่สวยนะครับยังมีเขียวมาเยอะเหมือนกันครับ นี่ครับ ราคากระถางละ140 บาทนะครับเทพอัศรานะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นตับราศีนะครับราศีมีนนะครับ นี่ครับ ป้ายอย่างนี้เลยครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับตับราศีนะครับราศีมีนนะครับ ราคาก็เบาๆเลยครับตับราศีครับ ราคา190 บาทนะครับ โอเคนะครับ มาต่อทางนี้เลยครับอันนี้เป็นเศรษฐีเมืองเพชรนะครับ สวยๆอย่างนี้ครับอันนี้หลอดใหม่นี่ มีเหลืองมานะครับ นี่ครับเหมือนกอเกตนะครับแต่ไม่ใช่ครับผมได้มาในนามเศรษฐีเมืองเพชรนะครับ อันนี้ขอราคา170 บาทนะครับ มาต่อทางนี้เลยครับ อันนี้เป็นมณีมรกตนะครับนี่ครับหลอดล่าสุดนี่ติดเหลืองมาแล้วครับป้ายเหลืองนะครับ สวยๆอย่างนี้ครับเป็นบอนที่ป้ายยากครับ มณีมรกตนะครับนี่ครับสวยๆอย่างนี้ครับอยู่ในกระถาง5นะครับ สวยครับกระถางนี้ครับ ราคาขอ160 บาทครับ มาต่อครับ อันนี้เป็นเกาะเกร็ดนะครับเดี๋ยวสักครู่ครับ นี่ครับเกาะเกร็ดนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ อยู่ในกระถาง5นะครับเกาะเกร็ดครับใครที่ชื่นชอบ บอนสีที่ป้ายสไตล์อย่างนี้นะครับเกาะเกร็ดนะครับ2ใบนะครับ นี่ครับขอ170 บาทนะครับ มาต่อนะครับ อันนี้เป็น9ทับนะครับนี่ป้ายอย่างนี้เลยครับ หลอดล่าสุดนี่ก็มาติดนะครับนี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยครับ9ทับนะครับ กระถางนี้ครับ ขอ170 บาทนะครับ อยู่ในกระถาง5นะครับ ป้ายลึกครับนี่ครับ สวยครับราคา170 บาทไม่แพงนะครับ มาต่อทางนี้เลยครับ อันนี้เป็นทรัพย์เจริญนะครับ เป็นไม้ใบกลมนะครับ ตอนนี้ใบกลมอยู่นะครับ นี่ครับ <coughs> ป้ายติดมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ขอ120 บาทเท่านั้นครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็น เดี๋ยวแป๊บนึงครับ จะคล้ายๆกันอยู่นะครับ ชื่อผมก็กลัวผิดนะครับ อันนี้เป็นนางสุชาดานะครับ นี่ครับ อยู่ในกระถาง5นะครับ อันนี้ขอ90 บาทนะครับ นางสุชาดานะครับ อันนี้เป็นเวทมรกตนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยครับ อันนี้ขอ100 บาทเท่านั้นครับ เวทมรกตนะครับ ป้ายนะครับ เหลืองๆเลยครับ เวทมรกตนะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นชายชนนะครับ นี่สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ อยู่ในกระถาง5นะครับ ชายชนครับ ป้ายลึกๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆครับ กระถางที่1นะครับ150 บาทเท่านั้นครับ อันนี้กระถางที่2นะครับนี่ครับ สนใจนะครับ บอกได้เลยนะครับ กระถางที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้กระถางที่2นะครับ ชายชน150 บาทนะครับ มาต่อครับ อันนี้กระถางที่3นะครับ150 บาทนะครับ เห็นนะครับ อันนี้กระถางที่4นะครับ อันนี้ป้ายมากครับ สวยครับนี่ครับ กระถางที่4นะครับ150 บาทนะครับ มี4กระถางนะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้ผมได้มาในนามแปะไว้ชื่ออยู่ อ๋อ หลวงปู่ทิมนะครับ อยู่ในกระถาง5นะครับ นี่ครับสวยๆครับ หลวงปู่ทิมนะครับ ติดป้ายมานิดนึงครับ สวยครับ อันนี้อยู่ในกระถาง5นะครับ ไม้น่าจะลงหัวแล้วนะครับ นี่ครับ ขอ170 บาทเท่านั้นครับ มาต่อครับ อันนี้ก็เป็นบอนป้ายอย่างครับ ผมได้มาในนามไก่บุปผารัตน์นะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ สีเหลืองสีขาวนะครับ ไก่บุปผารัตน์นะครับ ขอ150 บาทเท่านั้นครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้ก็เป็นบอนป้ายอีกอย่างนะครับ อันนี้เป็นพรหมพิมานนะครับ นี่ครับ ขอ130 บาทเท่านั้นครับ กระถางที่1ครับ อันนี้กระถางที่2นะครับนี่ครับ ราคากระถางละ130 บาทเท่านั้นครับ อันนี้กระถางที่3นะครับสวยๆเลยครับนี่ครับ130 บาทนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขยับไม้นิดนึง จะได้ดูชัดๆสวยๆนะครับ อันนี้ชายชนนะครับสวยครับ สีแบบแจ่มมากเลยนะครับ ชายชนมาวันนี้สวยๆเลยนะครับสนใจก็ เอาไปเลี้ยงได้นะครับนี่ครับสวยๆเลยครับชายชนครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นนารีบูรพานะครับเป็นบอนป้ายอีกอย่างนะครับ นี่ครับ สวยครับนารีบูรพานะครับนี่ใหญ่แล้วนะครับ นี่ส่องให้ดูชัดๆเลยครับนารีบูรพานะครับ ขอ120 บาทนะครับ อ้าวมาต่อครับอันนี้เป็นสีกาญจนาครับเป็นบอนป้ายอีกอย่างนะครับ นี่ครับมี2กระถางนะครับวันนี้ สีกาญจนานะครับอันนี้กระถางที่1นะครับ อันนี้กระถางที่2นี่ก็ป้ายสวยนะครับเจน1นะครับ2กระถางนะครับราคากระถางละ90 บาทครับ อ้าวมานี่ต่อนี่ครับอันนี้เป็นบัวกันหานะครับนี่ก็ติดป้ายนิดหน่อยนะครับขายตามหน้าไม้นะครับ ครับติดป้ายอย่างนี้ครับแต่ไซส์ใหญ่เลยนะครับอันนี้ขอ90 บาทเท่านั้นครับ อันนี้กระถางที่2นะครับอันนี้ป้ายนะครับนี่ครับ ชมพูขึ้นมาเลยครับ อันนี้ก็ขอ90 บาทเท่านั้นครับ เป็นบัวกันหานะครับ เป็นบอนที่แบบว่า สมัยหนึ่งมีราคาครับ พอดีเพื่อนผมเคยเอามา <laughs> ต้นนึงก็แพงนะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นยักษ์นะครับอันนี้ลงหัวแล้วนะครับ ไม้ลงหัวนะครับกัดสีชัดเจนครับใบเดียวครับมีเหลือใบเดียวครับ ใบเก่าๆทิ้งไปหมดแล้วนะครับ นี่ครับอันนี้ขอราคา150 บาทนะครับ นี่ครับ เป็นยักษ์ทศกัณฐ์นะครับ สวยครับกระถางนี้กระถาง5นะครับยักษ์ทศกัณฐ์นะครับ150 บาทครับ เดี๋ยวแป๊บนึง <coughs> อันนี้ ได้มาในนาม มณีรุ่งแสงนะครับ เพชรศรีก็ตระกูลเดียวกันนะครับนี่ครับใครจะเรียกเป็นเพชรศรีหรือมณีรุ่งแสงก็ได้นะครับ นี่ครับไซส์ใหญ่ครับ ขอราคา กระถางละ90 บาทเท่านั้นครับมี2กระถางนะครับ นี่ครับ ราคาเบาๆเลยครับ90 บาทครับป้ายนะครับนี่ครับสวยๆเลยครับ ก็เอาไปเลี้ยงต่อนะครับต้องดูเอานะครับ แต่บอนสีชุดนี้เป็นบอนที่ป้ายนะครับแต่ทีนี้มี หลุดมั่งครับไม้แน่นตู้ <coughs> ครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นยักษ์นะครับ ยักษ์กุมกันนะครับ อันนี้ขอราคา60 บาทเท่านั้นครับ นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บสักครู่นะครับ ไม้จะอยู่นั่นหน่อย อันนี้เป็น เดี๋ยวแป๊บ หนุมานนะครับหนุมานเผากรุงลงกานะครับ นี่ครับอยู่ในกระถาง5นะครับหนุมานเผากรุงลงกานะครับ อันนี้ขอ100 บาทครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นนางกิรินีนะครับอันนี้ขอ80 บาทเท่านั้นครับ เดี๋ยวมานี่ครับ อันนี้เป็นบอนเก่าเรานะครับเป็นพี่เพ่ของเมืองนะครับผมได้มา นี่ต้นสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้ขอ100 บาทเท่านั้นครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นพรเจ้าสัวนะครับมีไม้น่าจะลงหัวแล้วนะครับ ป้ายไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ป้ายนะครับเป็นบอนสีที่ป้ายนะครับป้ายเหลืองๆนะครับ นี่ครับใครเอาไปทำต่อได้นะครับ อันนี้ขอราคา90 บาทเท่านั้นครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นจอมทัพนะครับจอมทัพนี่ขอ70 บาทเท่านั้นครับ เดี๋ยวมาชมทางนี้ต่อเลยครับ ครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นเศรษฐีสุพรรณนะครับดูหน้าไม้นะครับ กัดสีสวยนะครับนี่ครับราคาเบาๆนะครับนี่เริ่มแจ่มมากครับอยู่ในกระถาง5นะครับ อันนี้ปล่อยราคาเบาๆครับ60 บาทเท่านั้นครับ อันนี้เป็นไม้น่าจะมีชื่อนะครับ แต่ทีนี้จำชื่อไม่ได้ครับป้ายหลุดนะครับนี่ครับ สวยๆเลยครับ จะเป็นลูกไม้แต่ไม่ใช่ลูกไม้นะครับ สวยครับอยู่ในกระถาง5นะครับ ทรงสวยนะครับ นี่ครับ ราคา100 บาทครับนี่ครับ อยู่ในกระถาง5นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องชื่อนะครับน่าจะเป็นมงกุฎเพชรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ขอ70 บาทเท่านั้นครับใบเดียวนะครับนี่ครับในกระถาง4นะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็น มิตรไมตรีนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นฟอร์มกอนะครับ มี หลายต้นนะครับในหนึ่งกระถางนะครับมิตรไมตรีนะครับอันนี้ขอ130 บาทนะครับ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยครับมิตรไมตรีนะครับ ราคาก็เบาๆเลยครับ แบ่งปันไปนะครับ วันนี้ก็ มีไม้มาให้ชมประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ สนใจทักทายเข้ามาได้นะครับ เบอร์นะครับ084นะครับ978 6818นะครับเบอร์นี้สามารถทักแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ขอชมต้นไม้ก่อนได้นะครับ ก็สนใจทักทายเข้ามาได้นะครับ ค่าจะส่งครับยังเหมือนเดิมนะครับ 50 บาทสำหรับคนโอนนะครับ ถ้าเกิดคนสะดวกในการโอนนะครับ ก็สนใจนะครับ ก็โอนได้นะครับ ค่าจะส่งเหมา50 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดคนไหนไม่สะดวกในการโอนนะครับ ก็ จะส่งเหมาครับ กี่ต้นก็ได้นะครับ70 บาทนะครับ สนใจทักทายเข้ามาได้นะครับ ถ้าเกิดใคร สนใจก็ทักทายเข้ามาครับ เบอร์ตามที่ว่ามีหน้าลิงก์นะครับ แล้วถ้าเกิดใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยครับ ยังไงช่วยกดติดตามช่องถาวร บอนสีด้วยนะครับ วันนี้ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ